ในคืนหนึ่ง โชคชะตา เมธาวดี นักโบราณคดีสาว ผู้ใช้ชีวิตอยู่กับเหตุผล ต้องเผชิญกับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อเธอพบกับศิลา หญิงสาวจากอดีตที่หัวใจยังคงเฝ้ารอ รักเดิมไม่เสื่อมคลาย เมธาวดี ผู้สงบแต่ล้ำลึกกับศิลาผู้ละมุนแต่มั่นคง จะได้พิสูจน์ว่าบางความรักไม่ได้อยู่ที่กาลเวลา แต่อยู่ในใจตลอดไป และนี่คือ stage ดวงใจจาก จี แอล เก้า ลูกจันทร์และ จี แอล สิบหก แพนนี่
เจ้ามาแล้วใช่ไหม
อักษรนี้เหมือนลายมือใครบางคน ที่ฉันเคยรู้จัก เด
สิ่งนี้ข้าเขียนด้วยหัวใจของข้า
คุณเป็นใครอ่ะ
ข้าคือเจ้าของตัวอักษรที่เจ้าเพิ่งสัมผัสไปเมื่อครู่
ตัวอักษร อย่าบอกนะว่า คุณมาจากศิลาจารึกนั่นนะ
แล้วเพราะเหตุใดเจ้าจึงมาที่นี่เล่า ดึกดื่นปานนี้
ข้าไม่รู้เหมือนกัน รู้เพียงแค่ว่า มีใครบางคน เรียกให้กลับมา
คนคนนั้นคือข้าเองเมธาวดี ข้าเรียกเจ้ามาเอง
ศิลา คุณคือศิลาใช่ไหม ข้าฝันถึงท่านมาตลอดชีวิต ทั้งเสียง ทั้งแววตา ถึงแม้ไม่เคยเห็นชัด แต่ข้ารู้สึกว่าท่านคือใครบางคน ที่ข้าเฝ้าคิดถึงมาโดยตลอด
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เธอเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยให้รู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ
ศิลา
เมธาวดี เจ้ากลับมาช้าเหลือเกิน ข้ารอจนตะวันตกไปไม่รู้กี่หน
ข้าไม่ได้ตั้งใจจากไปเลย เราเพียงแค่เกิดต่างเวลากัน
แต่ใจของข้าไม่เคยอยู่ในช่วงเวลาใดเลย มันอยู่ที่เจ้ามาตลอด
ถ้าเช่นนั้น คืนนี้ เวลานี้ ขอฉันอยู่กับคุณได้ไหม
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป แต่ฉันไม่เปลี่ยนใจ เพราะว่าเธอคือดวงใจ เธอเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยให้รู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือด วงใจ
เจ้าต้องรีบกลับไป
แล้วคุณล่ะ
ข้ารอได้อีกเป็นพันปี หากได้เห็นรอยยิ้มของเจ้าอีกครั้ง
ถ้าอย่างนั้น ข้าจะกลับมา ไม่ว่าจะต้องข้ามอีกกี่ร้อยปี
ตราบใดที่เจ้ามีใจ ข้าจะอยู่ในนั้นเสมอ ดวงใจของข้า
เพราะว่าเธอคือดวงใจ เธอเหนื่อยมากไปและไม่ว่าเมื่อไร อย่างน้อยให้รู้ตรงนี้ยังมีฉันคอยห่วงใย ให้เธอแนบอิงซบไหล เพราะเธอคือดวงใจ
ศิลา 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 แล้วเราจะได้พบกันอีก ดวงใจของข้า
และนี่ จี แอล เก้า ลูกจันทร์และ จี แอล สิบหก แพนนี่